ในปัจจุบันนั้นมีรายงานการค้นพบมดมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชนิด โดยพบมากในเขตร้อนของโลกและหนึ่งในนั้นก็มีมดที่น่าสนใจมากๆอยู่ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือ Fish Hook Ants หรือมดตะขอเบ็ด มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Polyhachis bihamata หนึ่งในมดแสนน่าทึ่งที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ และถูกจัดให้เป็นมดหายาก และมีรูปร่างที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย มดตะขอเบ็ดถูกพบเห็นและเป็นที่รู้จักครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายในเขตอุทยานแห่งชาติวิรชัยบาเรกี National Park เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ใหญ่ที่สุดของของประเทศกัมพูชา นอกจากนี้ยังมีการพบเห็นบ้างในฟิลิปปินส์ ชวาลาว สุมาตรา อินเดีย และจีน แน่นอนว่าหากคุณต้องการพบเจอมดตะขอเบ็ดแบบตัวเป็นๆ ลองมองหาพวกมันตามลำต้นของต้นไม้แห้งๆ หรือตามพื้นดิน ถ้าโชคดีคุณก็อาจจะได้ประจันหน้ากับพวกมันบางตัวก็เป็นได้ แต่อย่างที่รู้ๆกันว่ามดตะขอเบ็ดถูกจัดให้เป็นมดชนิดหายาก ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนักถ้าคุณจะได้เจอพวกมันแบบตัวเป็นๆ มดตะขอเบ็ดมีลักษณะรูปร่างที่ค่อนข้างโค้ง มีตะขอแหลม สามชุดออกมาจากหลัง มีขนาด Thistledown Velvet Ant มดกำมะหยี่มีหนาม มดกำมะหยี่มีหนามเป็นสมาชิกของสกุล Dasymutilla มีเพียงตัวเมียเท่านั้นที่ไม่มีปีก เช่นเดียวกับในสัตว์ตระกูลมิวทิลิดอื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบกับมิวทิลิดอื่นแล้วมันคือขนาดกลาง โดยมีขนาดใหญ่กว่าสปีชีส์ที่เล็กที่สุดที่รู้จัก เช่น Dasymutilla vestra แต่มีขนาดเล็กกว่าสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักบางสายพันธุ์ มีตั้งแต่ยูทาห์ เนวาดา แคลิฟอร์เนีย แอริโซนา นิวเม็กซิโก เท็กซัส และทางใต้สู่เม็กซิโก แทนที่จะมีสีอะโพเซมาติกเหมือนมิวทิลิดอื่นๆ ตัวเมียของสปีชีส์นี้ถูกพรางด้วยความคล้ายคลึงกับขนของครีโอโซเทบุสซึ่งเกิดขึ้นในแหล่งที่อยู่อาศัยเดียวกัน สีของสปีชีส์นี้ดูเหมือนจะเป็นการปรับให้เข้ากับสภาพทะเลทรายที่ร้อนเป็นหลัก แทนที่จะเป็นแรงกดดันจากการปล้นสะดมอุณหภูมิร่างกายภายในและภายนอกของพวกมันน้อยกว่าเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ดาซิมิวทิล สีส้มในแหล่งอาศัยเดียวกัน ตัวเมียของสายพันธุ์นี้สามารถจัดการเหล็กในที่เจ็บปวดมากเพื่อเป็นกลไกในการป้องกัน เนื่องจากเป็นมิวทิลิดขนาดกลาง เหล็กในที่ส่งออกมาจะมีพลังมากกว่ามิวทิลิดที่เล็กกว่าส่วนใหญ่ ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงสันนิษฐานว่าแมลงได้พัฒนารูปลักษณ์ของพวกมันให้เป็นรูปแบบการพรางตัว แต่จากการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมพบว่าตัวต่อนำหน้าการมาถึงของพุ่มไม้ครีโอโซตไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาประมาณ ห้า ล้านปี